ปอเปี๊ยะข้าวยำไส้หมูย่างเมนูสุดว้าวจากเชฟเทเบิลกินหนึ่งคำได้รสสัมผัสข้าวยำปักใต้และหมูย่างหอมคละคลุ้งครับ นายจิรวัฒน์วิรพรสวรรค์น้องมิกหรือเชฟเทเบิลอายุ ยี่สิบแปด ปี หนุ่มสถาปนิกจากรั้วสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้ชื่นชอบในการทำอาหารได้คิดค้นและรังสรรค์เมนูสุดว้าว ด้วยการนำหมูย่างเมืองตรัง ซึ่งเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ มาสร้างมูลค่าเพิ่มมาเป็นส่วนผสมในข้าวยำ อาหารดั้งเดิมของชาวใต้ เมื่อทานหนึ่งคำจะได้รสสัมผัสของข้าวยำปักใต้และหมูย่างเมืองตรังในเวลาเดียวกันครับ ส่วนขั้นตอนการทำเริ่มจากนำเครื่องข้าวยำที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในถ้วยคลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำบูดูลงไป จากนั้นนำใบชะพลูมาเรียงกัน ตักข้าวยำวางบนใบชะพลู ตามด้วยการใส่หมูย่าง และม้วนให้แน่น จากนั้นนำไปชุบแป้งทอด ทอดในน้ำมันร้อนๆประมาณ ห้าถึงสิบ นาที จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นๆ เพื่อให้ได้รับประทานได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ หากใครสนใจลิ้มลองเมนูปอเปี๊ยะข้าวยำหมูย่าง สามารถไปที่ห้องอาหารกะช่องฮิลรีสอร์ท หมู่ที่ เจ็ด ตำบลช่อง อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง สาม